อ๋อโอเคได้
โอเค
อ่ะโอเคอ่ะวัน
นี่นะคะอ่ะ
ค่ะ
นี้มาร่วม
วันนี้มาร่วมงาน
ค่ะวันนี้มาร่วมงาน
งาน
Bangkok International Fashion Week 2024 นะคะ ก็อยู่ในชุดอาซาว่า
อ่า
Autumn Winter 2024 ค่ะ
ปกติเราก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ ก็สาวๆ เนอะก็อัปเดตแฟชั่นตลอดอยู่แล้วว่าแต่ละ season มีอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแต้วเองก็เป็นเรียกว่าอะไรแฟนคลับอาซาว่าอยู่แล้ว ซึ่งอาซาว่าเขาก็มี iconic ของเขา นั่นก็คือความแบบ timeless อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วน Autumn Winter อันเนี้ยอาซาว่าเขาจะมาในความแบบ timeless แบบมีชีวิตชีวามากขึ้นอย่างจะเห็นก็คือ
อ่ามีเคสมีใด
มี cape ที่ข้างในมีสีเล่นอะไรอย่างเงี้ยให้ดูมีความสดใสมีชีวิตชีวามากขึ้น
ๆเออ
ใช่
จริงๆแล้วเราเป็นชอบแบบพวกงานแฟชั่นอัปเดตแฟชั่นในการแบบว่าแต่งตัวอยู่แล้วใช่ไหมแต้ว่
ใช เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นการอธิบาย personality ของเราซึ่งคนเราก็มีความชอบอะไรเปลี่ยนไปตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แฟชั่นก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทำให้เราสนุกกับการแบบใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ค่ะ
อ่ะก็อยากให้รอติดตามวันที่2
Charity
ถึง 6
ฝากค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากให้ติดตามนะคะสำหรับ Bangkok International Fashion Week 2024 วันที่ 2 ถึง 6 นะคะ October นี้ก็โดยเฉพาะอาซาว่าโชว์ก็มีวันที่ 5
อ่ามาละเข้าเลย
ตั้งแต่ขอแต่งงานก็ยังไม่เคยเจอกันเล
ยังไง ยังไม่เจอกัน
ใช่ไหม
ไม่ได้เจอเลย
เลย
ใช่ค่
ตอนนี้
ยอยากให้
ะ
ยังหาย
ย้อนกลับไปวันนั้นหน่อยได้ไหม
อืม
โมเมนต์วันนั้น
อยาก
เล่าให้ฟังได้ไหม
ยังจำได้อยู่ไหมคะแต้ว
มันต้องไม่ลืม้มันต้องไม่
จำได
ใช่เล่าให้ฟัง
ลืม
ไม่ลืมสิ
นิดนึงเล่าให้ฟังนิดนึงมันยังไงบ้างวันนั้น
เป็นยังไง
โดนหลอกล่อไปยังไง
ก็ไม่ได้โดนหลอกล่ออะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่า
เล่ามองกลาง
มีการบอกว่าจะมีการจัดการดินเนอ
ปิกนิกเนี่ย
อืม
ร์มีดินเนอร์ของเพื่อน
เออ
ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ คุณแม่ทำไมต้องยิ้มด้วย
ลุ้นไงลุ้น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 
เออ ก็มีคุณแม่ที่แบบว่าถูกเชิญแล้วก็พี่อะไรเงี้ยครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เตรียมการไปเพื่อจะไปงานนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงงานนั้นก็มีการแบบไป base ที่บ้านของปนาย
อืม
ที่ของครอบครัวที่ก็เคยมีโอกาสไปอยู่แล้วเป็นบ้านที่เขาใหญ่ค่ะ ใช่ก็ไปถึงปุ๊บก็ มีการแบบว่าชวนกันว่าเดี๋ยวไปปิกนิกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นช่วง moment ก่อนที่เราจะไป วิมเบิลดันหมายถึงไปดูวิมเบิลดันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอากิมมิกนั้นน่ะเหมือนมาแบบบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเราจะไปวิมเบิลดันเราซ้อมกันก่อนไหม
อ่า
แบบคือที่วิมเบิลดันเขาจะทานแบบ strawberry and cream กับแชมเปญอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออมาลองทำกันแต่ก็วิเมื่อเช้าเต้าเพิ่งดูเองว่า strawberry and cream ทำยังไงเดี๋ยวเต้าทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ่ะผสมลงเป็นเรื่องเป็นราวประติดประต่อดูแบบว่าโอเคน่าเชื่อน่าเชื่อโอเคเราก็เลยแบบอ่ะเต้าก็นึกว่าตอนจะออกไปมันยาวไปป่ะเดี๋ยวคลิปยาวไปเนาะได้ไม่เป็นไรเนาะเอาสั้นๆเอาโอเคก็สรุป
<laughs> เออ ใช่คิดยาวไปเออ ขมวดเลยขมวดเลย
ก็ถามว่าให้เล่าตั้งแต่ต้น
เอาขมวดเลย
พี่ไม่
เรามาตั้งใจ
สรุป
พี่ก็ไม่คิดว่าแต้วจะเล่าเยอะขนาดนี้
เล่า
เออ
อ๋อส ปก็คืออ่ะก็เป็นแมตช์นั้นที่ไปปิกนิกแล้ว
เออ
เออ
ก็ไปอีกแมตช์หนึ่งก็เป็นการถูกเซอร์ไพรส์ตอนปิกนิก
เออ
แล้วก็ค่อยไปทานข้าวกันตอน
แบบนั้นมีตอน
เออ
เย็นซึ่งเรา
ที่เขาคุกเข่าลงไปนี่มัน
ย้อนความรู้สึกไปที่เขาคุกเข่าไปเราคิดว่าอะไร
ตอนนั้นเราแอบตกใจไหมเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้
ตกใจสิใครก็ตกใจตกใจเราจำได้ว่าเราแค่พูดว่าจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก่อนหน้านั้นมันไม่มีเอ๊ะอ๋อแบบว่าเอ้ย
แต่จริงๆในความรู้สึก
ไม่มีเซนส์เลยเหรอ
มันมีผิดปกติเซนส์อะไร
ไม่มีเลยไม่มีเลยใช่ใช่
เขาไม่หลุดเลย อืม
คือแบบว่าเขาไม่ได้มี
ดูสภาพในรูปจริง
คือเราตกใจจริงๆอะไรอย่างนี้
<laughs>
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะตกใจ
แสดงว่าเขาก็เตรียมการมาดีมากนะปิดเป็นความลับอะไรอย่างนี้มาดีมาก
ใช่ คือเราก็ยังคิดว่าไม่น่ามีใครแบบเซอร์ไพรส์อะไรเราได้สำเร็จอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาแบบทำสำเร็จ
เขาบอกไหมว่าทำไมเขาต้องขอตรงนั้นที่นั้นเลย
บอกค่ะ ก็คือเขาก็บอกว่าเขารู้ว่าเราเหมือนเป็นคนแบบเออ
เหตุผลคือ
รักครอบครัวมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่า moment สำคัญอย่างเงี้ยเขาอยากให้มีคนที่เรารักอยู่รอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นสถานที่ที่แบบเคยไปแล้วก็เป็นที่ที่คุณแม่พี่สาวครอบครัวเพื่อนทุกคนสามารถแบบไปรวมตัวกันได้
ภาพที่ถูกขอแต่ง
แล้วจำคำพูดได้ไหมที่ป้าแนนเขาพูดกับเราประโยคที่เขาขอเราเลยอะที่เราแบบ
เขาพูดว่าอะไร
ฉันโดนถูกขอแน่ๆอะไรเงี้ยตอนนั้นอะจำประโยคเขาได้ไหมคะ
อ๋อก็เขา
พูดว่า
ก็ประโยคคลาสสิกธรรมดา แหละว่าเออ
Do you marry me เงี้ยเหรอ
Will you marry me แบบว่าแต่ง
มันมีก่อนหน้านั้นไม่เกริ่นอะไรมาไหม
เออ
ก็มีแบบเอาผ้าพันคอมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอะไรที่เขาดีไซน์เองแต่ว่าแค่นั้นมันก็พิเศษแล้วแต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเออมันเป็นของขวัญจาก
อ่า
anniversary ที่เขายังให้ไม่ทันอะไรประมาณนั้นใช่
อ่า say yes เลยไหมคะพอได้ยินแบบ will you marry me อย่างเงี้ย
ก่อน say yes พูดว่าจริงเหรอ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 แล้วก็
คือถามให้แน่ใจใช่ไหมถามให้แน่ใจ
ใช่ใช่ใช่
มีประชุมไลน์กลุ่มในแก๊งเราไหมว่าตอนนี้คือมันเหมือนแบบ สละโสดกันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนว่าแล้วก็ทยอยทยอยใกล้ๆไล่เลี่ยกันหมดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้มีค่ะไม่ได้มีขนาดนั้น
เออ
เพราะว่าวันนั้นเองอ่ะก็มีแมทกับมิวไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปใช่
ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ใช่ก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพิ่งไปงานเหมือนแบบกินข้าว
เออ
งานแมทเองใช่
ร้องไห้ไหมคะแต้วใน moment นั้น
ไม่เหลือ
เสียน้ำตาไหมเสียน้ำตาไหม
ซึ้ง
สักพักหนึ่งถึงจะรู้ตัวว่านี่คือ
เรามีสติใช่ไหม
เรื่องราวของเรา
อ่
จริงๆอะไรอย่าง
เออ
า
เงี้ยค่ะ
แล้วมีเตรียมตัวไหมเสียดายที่ไม่ได้เตรียมตัวให้สวยกว่านี้
มัน
เออ
ภาพ
เสียดายจริง แต่อีกมุมหนึงก็รู้สึกว่าดีแล้วไม่งั้นโป๊ะมากแน่นอนไม่งั้นจะต้องแบบเวอร์ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือภาพมันไม่เหมือนที่เราฝันไว้ว่าเวลาตอนที่ขอแต่งงานเราจะยังไงอะไร
เออ จะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ไม่เคยฝันไว้เลยด้วยซ้ำมากกว่าใช่
แต้มมองกลาง แต่พอเห็นแล้วมันเหมือนในละครไม่ที่เก็บคิดไว้เฮ้ยมันมี moment นี้กับฉันอะไรอย่างเงี้ยเออ
น่าจะถูกขอแต่งงานมาหลายเรื่อง พอมาชีวิตจริง
ก็ ไม่เหมือนเลยค่ะมัน real มากค่ะ
เออแล้วหลังจากวันนั้นตอนนี้ได้มีความคืบหน้าไปถึงไหนบ้าง
มีกำหนดวันยังไงไหม
งาน เตรียมไปถึงไหนคะแต้ว
ความคืบหน้าก็มีกำหนดวันแล้วว่าจะเป็นประมาณ มกรา
ปีหน้า
ปีหน้าที่ใกล้ๆจะถึงแล้วซึ่งก็
ปีหน้า
จะชนกับเรนเดลไหมอะ
เร็วมาก อะไรนะ
จะชนกับเรนเดลไหม
ก็น่าจะใกล้ๆกันแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่คือเตรียมตัวทันไหมคะ
มันก็อีกไม่กี่เดือนนะเอาจริงๆมันไม่กี่เดือนเอง
4 เดือน 4เดือน
ใช่ใช่ก็ ก็มีแบบ planner ที่คิดว่าน่าจะแบ่งเบา หลาย ๆ อย่างไปได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มีไอเดียมี reference อะไรให้เขาไป
ธีมอะไรยังไง
เออตีม
ใช่ก็อะไรแบบนั้นค่ะ
คิดว่างานเรามันจะเป็นแบบเรียบง่ายหรือว่าจะเป็นแบบใหญ่โตไปเลยคะคุณแต้ว
เลิศหรูอลังการอะไรอย่างนี้
เอาที่ตั้งใจอะตั้งใจคือเรียบง่าย แต่ก็คงเป็นเรียบง่ายแบบที่เป็นแบบเรา
อ่า
แปลว่ามีภาพไว้ในหัวแล้วว่าอยากได้แบบไหน
ก็มีบ้าง คือก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเลยหมายถึงว่าไม่เคยฝันจินตนาการว่าจะเป็นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเป็นงานเรางานของเราสองคนนะแต่ว่าแบบทั้งคู่ก็มีความเหมือนแบบชอบงานดีไซน์นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีจุดร่วมที่สนุกตรงนั้นว่าเออถ้ามันจะเป็นงานของเราเราจะทำอะไรกับมัน
เขาบอกว่าเวลาคนจะแต่งงานกันอะไรจะมีการแบบโต้เถียง
อ๋อ
มีไหมคู่เรามีบ้างไหม
มีไหมคู่เรามีไหมมีไหม
ไม่ลงรอยไม่มีเลยคู่เรา
ไม่ ล่าสุดอัปเดตยังไม่มี
ใครเป็นฝ่าย
แต่หลัง
เอาถึงนะแค่วันนี้ก็คือยังไม่มี
ยอม ใครเป็นใหญ่ใครเป็นใหญ่ในการเลือก
เออ
ในการแบบตัดสินใจ
ถ้าถามเราตรงนี้เหรอก็
เรา
ก็เป็นเราอยู่แล้วเออ
เป็นเรา เพราะเหมือนเขาจะพูดว่าแต้วแต้วทำเลยแต้วตัดสินใจเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต้วเองแต้วก็รู้สึกว่าพอมันเป็นงานของคนสองคนน่ะเราก็อยากให้ใช่เหมือนแบบทั้งคู่รู้สึกว่าเอ้ยมีส่วนร่วมในการทำให้มันเกิดขึ้นแล้วมาจากความเป็นตัวตนของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือน
แต้วเป็นงานมั่นแล้วทิ้งระยะแล้วค่อยฉลองต่อหรือว่าเป็นแบบ
หรือว่าวันเดียวเลย
รวบจบในวันเดียวอะไรอย่างนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะก็เป็นงานวันเดียวกันไปเลยอะ
อ่าจะได้เหนื่อยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะอะไรแบบ
อืม
รวบจบในวันเดียวเลย
รวบจบในวันเดียวเลย
เลิศแต่งที่เมืองไทยอย่างเดียวเนอะไม่มีเมืองนอก
ล่าสุดเป็นแบบนั้นค่ะ <laughs> ล่าสุดเป็นแบบนั้น
อ่าอาจจะมีอัปเดตได้ ค่ะ
อ่ะ จ้ะเรื่องแฟชั่นหน่อยที่
โอเค
คนตะลึงอึ้งโก้กันไปเลย
โอเคค่ะ
มันแซ่บ
เป็นชุดชั้นในเนาะอันนั้นคอนเซ็ปต์มันเกิดจากอะไร
คอนเซ็ปต์อะไรยังไง
ได้มองกลางนิดนึง
คอนเซปต์คือไม่ได้มีคอนเซปต์อะไรมากมายเลยเกิดจากแค่ว่าเราแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้มีแบบportrait
อ่า
สวยๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบชื่นชอบในผลงานของช่างภาพคนนี้อยู่แล้วพี่ปางอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนกันมาถ่ายแล้วก็ส่ง reference กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไอเดียของ reference มันก็จะเป็นเหมือนกันแบบว่า ปาร์ตี้อยู่ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นชุดที่เห็นกัน
อืม ก่อนโพสต์ลงนี้คิดหนักไหมฮะ
มันดูแบบ damage รุนแรงมากอะ
เออ
ไม่ได้คิดหนักขนาดนั้นเพราะว่าในมุมมองของแต้วเองอะแต้วมองว่าแต้วก็เคย
ถ่ายประมาณนี้บ้าง
ใส่ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำอยู่แล้วเพราะเราก็ทำแบรนด์ออกกำลังกายที่ขายชุดออกกำลังกายที่แบบเป็นแบบswim and sweat เหมือนเป็นกิมมิคที่แบบใส่ได้ทั้งออกกำลังกายและใส่ได้ทั้งว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็ใส่เป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบ
อืม
damage เพราะว่าเหมือนตีความว่ามันเป็นชุด ชั้นใน
อืม อ๋อ
อะไรอย่างนั้นซึ่งมันก็คือชุดชั้นในนั่นแหละแต่ว่าด้วยตัวเราเองอะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันกับชุดว่ายน้ำ
เออ ก็คือทำให้มันดูสปอร์ตขึ้นอะไรด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเราก็แบบด้วยท่า pose หรือว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบ เซ็กซี่อะไรขนาดนั้นเราแค่รู้สึกว่าเราอยากแบบว่า
เออ
deliver แบบหมายถึงว่าส่งภาพที่มันมีความสวยงามในแง่ของแบบว่าแสง
ศิลปะ
อ่า
อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้หายไปไหน
ว่าดูโทรม
อ๋อขอบคุณพี่หอมค่ะที่ช่วยปกป้องค่ะ
อันนี้ จริงๆพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ที่เขาคอมเมนต์ใช่ป่ะ
ไปเขียนว่าดูโทรมหรืออะไรประมาณอย่าง
ไม่เห็นเลยรู้ป่ะไม่เห็นว่า
มันอยู่ในข่าวของคนอื่นไง
ใช่ใช่ใช่เห็นว่ามีข่าวก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบไม่โทรมหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าโทรมเพราะถ้าโทรมเราคงไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสวยของเราแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วตอน แล้วตอนนี้คือภาพหายไปไหนแล้ว
เออแต่คนลบหรอหรือยังไง
เออใช่ค่ะพอดีคุณแม่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่
แสดงว่าก่อน
อ๋อเป็นคำสั่งคุณแม่
คือก่อนลงไม่ได้ปรึกษา
เท่านั้น อะไรอย่างงี้
ก่อนลงไม่ได้ปรึกษาคุณแม่
ใช่เพราะว่าด้วยการตัดสินใจของเราเองอะเราก็มองว่ามันแบบไม่ได้โป๊ไปกว่าที่ว่ายน้ำ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการที่คนมาคอมเมนต์วิจารณ์อะไร
ไม่แม่ไม่ได้สั่งให้ลบแต่แบบดูแล้วดูแม่ น่าจะไม่มีในไอจีแล้วแม่น่าจะ happy กว่า ก็เลยแบบโอเคค่ะถ้าเป็นความสุขของแม่ใช่
ก็ลบให้ดีกว่า
ก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับการที่ถูกวิจารณ์อะไรแล้วก็ไปลบไม่ใช่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็แม่ก็แบบลูกสาวอะเนอะก็รู้สึกว่าเราก็เข้าใจในมุมของแม่เหมือนกัน
เออ แม้จะโตแล้วแต่แม่ก็ ยังคอยสกรีนให้อยู่เนาะ
ใช่เขาก็มองถึงความเหมาะสมแหละมันก็เป็นเรื่องของแบบ
อืม
จ้าจ้าจ้า
ภาพลักษณ์ของเราด้วย
แล้วว่าที่เจ้าบ่าวเราว่ายังไงอ่ะ
ค่ะ
ว่าที่เจ้าบ่าวเราว่ายังไงกับคอมเมนต์
ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันแต่เราก็พยายาม convince อยู่แต่ว่ากลายเป็นว่าแม่ผนึกกำลังร่วมกันก็เลยเราก็โอเคเข้าใจเข้าใจ
หรือเขาไปกล่อมแม่เราหรือเขาไป
ไม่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 ค่ะไม่
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะแต้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะลูก
พอแล้วต้องไปแล้วพี่ก็ไม่เลยพี่แต้ว
ถ่ายรูปก่อนลูก
เคสน่ารักมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ซื้อต่อปะ
ไม่อันนี้ไม่เถอะไปตรงนี้ก่อน
ซื้อต่อไหม อันนี้ 59,000เพราะว่านำเข้า
แต้วถ่ายรูปก่อนลูกแต้ว
ยังขายเคสอะ
แต้วถ่ายรูปก่อน
เก่งกำไรอ่ะ
อ่ะมองกลางก่อนมองกลาง
อันนั้นค่ะนะถ้าพอ
เดี๋ยวให้แต้วถอยหลังให้เขาถ่ายตรงกลางไม่ถ่ายตรงกลางก่อน
หลังแล้วเออก็อยู่ประมาณนั้น
แต้วบอกว่า